กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม toram online นะครับผม วันนี้เราอยู่กันในบอสเมนตินะครับผม ข้อมูลบอสนะครับผมเป็นบอส ธาตุดินนะครับส่วนที่ทำลายได้จะมีทั้งหมด3ตำแหน่งนะครับผมของที่เราจะเอาก็จะมีดาบมือเดียว สนับมือแล้วก็หินนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูการทำลายชิ้นส่วนได้เลยครับผม นี่ครับ ผมแนะนำนะครับผมบอสตัวนี้แนะนำให้พังงะก่อนนะครับเพื่อที่จะได้ทำลายชิ้นส่วนทางด้านส่วนแรกได้ครับก็คือส่วน นี่ครับ ตรงหัวนี่ครับมันจะทำลายยากหัวแล้วก็มีกลางตัวนะครับผม นี่ครับกลางตัวตรงนี้ ต่อไปครับเดี๋ยวอีกส่วนหนึ่งเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับผม เดี๋ยวรอครับรอก่อนรอจังหวะสักนิดนึง อันนี้หนามก็ค่อนข้างที่จะแรงใช้ได้นะครับผม ใจเย็นนะครับนี่ครับ นี่ครับส่วนหางจะอยู่ตรงนี้ครับเป็นหางนะครับส่วนที่3ก็จะมีกลางลำตัวนะครับผมแล้วก็มีหัวแล้วก็มีหางครับผมทั้งหมด3ส่วนตรงนี้ครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปเริ่มตีบอยกันได้เลยครับผม ไปครับ นี่ครับบอสเมนติ ตัวนี้ก็ตีค่อนข้างที่จะ ง่ายนะครับผมไม่ได้ยากเย็นอะไรมากมายครับ ส่วนแรกก็กลาง หางแต่แนะนำครับตรงส่วนหัวต้องพังงะเท่านั้นนะครับผมถึงจะทำลายได้ง่ายมากเลยครับ อันนี้ผมก็จะมาตีโซโล่ให้ดูก่อนครับ ก็ไม่มีอะไรมากมายครับตอนนี้ครับ ระวังแค่วงฟ้าที่เป็นหนามครับเพราะว่าตัวผมค่อนข้างที่จะ โดนแล้วค่อนข้างที่จะแตกเลยครับผมซึ่งมันก็ แรงพอสมควรนะครับผม ใจเย็นนะครับนี่ครับ ถ้าเป็นสาย damage มาแล้วมี คนคอยยืนให้สักคนหนึ่งครับก็จะเล่นได้ง่ายมากๆเลยนะครับผม อันนี้ก็ระวังเลยนะครับ จะเป็นทางด้านของ ดูด MP ครับผม โดนทีก็เจ็บใช้ได้นะครับ ใส่นะครับโอเค ก็ตีโซโล่ก็จะแปลกๆนะครับผม ปั่นโซฮัน แล้วก็เชลีออด ก็ตีดูด MP ต่อไปครับ โอเค น่าจะจบบอสได้ง่ายๆนะครับตัวนี้ตีค่อนข้างที่จะง่ายนะครับถ้าเอาตัวสาย damage มาจริงๆผมว่าจะตีได้จบไวมากๆเลยครับ บอสตัวนี้มันไม่ตียากอะไรเลย ก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยครับ ไม่ได้มีอะไรมากมายมีดีแค่เวลกับหนาม ที่น่ารำคาญแต่ก็ พอหลบได้ครับ ก็ใส่นะครับ น่าจะจบนะครับรอบสุดท้ายแล้วdamage ติด ปั่นโซฮัน เรียบร้อยครับผม ต่อไปนะครับเราจะไปดูของที่ drop กันนะครับผม หินที่ drop นะครับเป็นหินเมนตินะครับผมเป็นหินอัปเกรดนะครับ เมดบวก 11% MP สูงสุดบวก 300 ทำลายการป้องกัน 14% เมื่อติดตั้งโล่ความเร็วในการโจมตีบวก 250 นะครับผม ราคาหินตอนนี้ก็ยังแพงนะครับเพราะว่าเป็นบอสใหม่ครับ ต่อไปกันนะครับผมจะไปดูที่ ดาบมือเดียวนะครับผมนี่ Last Leaf Sword นะครับผม ATK 589 ธาตุมืดเพื่อความเสียหายแก่ธาตุแสงบวก 10% ATK บวก 11% อาวุธเจาะเข้าบวก 20 ความเร็วในการโจมตีบวก 900 ทำลายการป้องกัน 30% ความเสถียรบวก 10% นะครับผม ดาบอันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะดีนะครับ เพราะว่ามัน ให้อาวุธเจาะเข้ามาด้วยเนาะ 20% เลยครับ รูปลักษณ์ก็สวยใช้ได้ครับ ต่อไปครับจะเป็นหมัดนะครับผม Last Grief Knuckle นะครับผม ATK 412 ธาตุมืดเพิ่มความเสียหายแก่ธาตุแสงบวก 10% ATK บวก 11% อาวุธเจาะเข้าบวก 20% ความเร็วในการโจมตีบวก 900 คาดการ 30% นะครับผม หน้าตาหมัดนี้ครับหมัดนี้ผมค่อนข้างชอบเลยครับ ผมชอบอะไรที่มันแปลกๆครับผม ไม่เหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขาดีแต่ก็สวยครับ โอเคครับถ้ายังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผมสวัสดีครับ